สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเคียวริสึสองหกศูนย์นะครับ หนึ่งตัวเป็นรุ่นใหม่และลานเบา นะครับคาบูเป็นแบบเจ็ดหกเจ็ดทั่วไปตัวนี้ก็จะเล่นง่ายนิดนึง นะครับเอา น้ำหนักเพียงสี่กิโล สี่ถ้ารวมไปมีละสี่แปด สี่จุดแปด นะครับ ก็เปลี่ยนคันเร่งให้เดิมนี่คันเร่งตัวนี้เป็นคันเร่งค้างนะค้างแต่เราใส่เป็นแว่นๆให้เผื่อท่านชอบนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะเปิดดันขึ้นข้างบนปิดดันลงล่างนะครับ ลานดึงเบารุ่น เอส อาร์ อี สองหกสองห้า จี ปกติเคียวสองหกจะจำหน่ายกันที่ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้เอาไปเบาๆอ่า สามพันแปดร้อย พอแล้วเนาะ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับเครื่องโอเวอร์ฮอนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ประกันหนึ่งร้อยวันและดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ยี่สิบหก ซีซี สองจังหวะ ครับของแถมเป็นใบมีดใหม่สายสะพายบางหญ้าและก็กระปุกผสมน้ำมันนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เอาเปิดสวิตช์แล้วก็ลากขึ้นนะครับ ไม่ต้องกระตุกนะครับรุ่นนี้นะครับ ลากออก อ่าเร่งดูเร่งดู อ่าดับเครื่องดึงใหม่ครับ ดึงใหม่ ยกขึ้นพี่แล้วก็เร่ง เออมันดังไม้ อ่าประมาณนี้นะใครชื่นชอบเคียวสองหกนะ ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับเครื่องฟิตติดง่ายครับ ของแถมครบครันใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ ใครชอบก็ทักเข้ามานะครับเก็บปลายทางบวกสองร้อยนะครับสวัสดีครับ